เลยไปไหนไม่รู้เขาเรียกเลย
นี่นะคะ วันนี้พามาร้อยมาลัยนี่สวยไหม
สวยเออสวยแล้ว
จากอะไรรู้ไหมคะ จากดอกเข็มค่ะ
มา สามคนมานั่ง
สวยมาก
สวย
เออไม่รู้แล้วกัน
เนี่ยปีละทำกระทงอะทำดอกไม้เนี่ย
น้องยายเนาะ
อนุบาล
ปีจะทำกระทงขายดีใจเย็น
เก็บขึ้นป.4 อ่ะ
ปีหน้าคนรอกันเยอะ
บอกแค่นะ
ทำได้
ไม่หายกระทงเวลาลอยอะฝนจะชอบตกไอ้นู่นไอ้นี่
เออ ถึงฝนแม่ชอบร่วงไอ้ชอบ
ใช
ไม่
่
ตก
ลงหรอกพูดไป
ไปเลยชมพู่
ขามานั่งนะ
เอ้ยก็ได้
เดี๋ยวจะเข็นให้
ชมพู่ดูนะดูนะ
นะเดี๋ยวจะพาสับเกียนหนึ่งมา นั่งเดี๋ยวจะพาสับเกียนหนึ่ง
นี่นะคะ แล้วก็มาเสียบกันนะนี
เร็ว่นั่งเนี่ยอันเนี้ย แรง เร็ว
โอ้ย
เร็วจะนั่งไม่ได้รถจะไปก่อนมันต้องมาช่วย
<laughs> ให้ตาลนั่ง
มันจะง้องแงงงองแงงกับลูกตาลไงยาย
ตาลนั่งมันจะเข็น เออ
มันชอบเล่นกับลูกตาล
เออเออตาลไปเล่นกับเขาก็งอน
เออ
เข็นให้ลูกตาลนั่ง
แต่คนอื่นไม่ได้นะชอบแกล้งนะ ยายเป็นขนมหวานของมันเลยนะ
เออ มันเข็นให้ลูกตาลนั่ง
กับลูกตาลนี่ลูกตาล
เออ
มันถูกชะตาอะไรกับลูกตาลก็ไม่รู้นะ
เออ เออ
ตาลมันแนวไม่หวานด้วยละมั้งยาย
ไม่ชอบแบบห้าวๆชอบเล่นกับลูกตาล
แล้วมาร์กไม่ชอบแนวแบบว่า นิ่มนิ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อุ้ยพี่มิวเก่งมากเลยยาย
เออตาดีนัง
อุ้ยสาวสวยทำเป็นค่ะ
เออเขาใจเย็นไง
ตอนนี้มีเด็กน้อยมาทำด้วยนะคะ นี่น้องมิว
เด็กนักเรียนน่ารัก
เด็กนักเรียนมาทำด้วยค่ะ
นั่งจะมีเมื่อยเปล่า
พาสาวสวยมาทำ มาต่อดอกไม้นะคะเขาเรียกว่าต่อดอกเข็มนะคะ เราไม่ได้เอาได้เลยเราต่อเอานะ
เออบอกมันหาย
นู้นไปนั่งอยู่คนเดียวยาย
เออกลัวมันหาย
มิวดอกเข็มนี้จะมีความแบบว่าดอกเข็มอะมันจะมีความเปรี้ยวนะยาย
เออมันออกมันเปรี้ยวหวานๆป่ะพี่
เปรี้ยวหวานหวานอร่อยหวานด้วยยายทั้งหมด 3รสชาติเลยนะ
มันออกหวานหวานนะ ยายแตะ เออ
เปรี้ยวหวาน
ยายลองกินดู
เปรี้ยวหวานฝืดยาย
อืมยายลองแตะแตะ แต่มันกินได้ไม่เป็นไรหรอก
ยายกินนี่อร่อยเลยนะ
อืมกินได้
มิวก็ลอง แต่แม่ปีว่าจะเอาไปลองกินกับส้มตำอ่ะมิว น่าจะแซ่บ
เอาไปทอดก่อนป่ะพี่หรือกินนี้เลย
ยายทอดเขาบอกว่าอร่อยนะ
เลยเขาได้ยินเขาพูดกัน
แต่ทอดเขาไม่ว่าไม่ใส่อย่างนี้นะยาย
ใส่แป้งปะ
เขาบอกว่าให้ใส่เป็นแบบว่าพวงแล้วก็ทอด
อื
ชุบแป้งยายแต่ถ้าใส่ไข่ก็อร่อยนะยายเนาะ
อืมอืม เออ
ชุบแป้งใส่ไข่หน่อยโอ้ เออเนาะยาย
อืม
น่าจะลองนะ
อย่าปีทอดไอ้ใบไอ้นั่นอะใบชะพูก็เอานี้ไปทอด <laughs> ปีทอดใบชะพู
แต่ใบชะพูยายสุดยอดเลยอร่อยมาก
เออนั่นแหละทอดไอ้นี่ไปหน่อยแป้งที่มันเหลือ
ลองรู้มันพาลูกตาลไปปีนได้
<laughs>
มากันเลยพวกคุณนี่
อย่าให้มันไปไกล ให้ตูโม่มา
อุ้ยมิวเก่งมาก ยายอยากจะถูกหวยนะ
อืมเพราะ
แล้วก็อะไรรู้ไหมยาย
อืม
เอาลูกชิ้นมาปิ้งเนาะกินกันเนาะยายเนาะ
เออแจกเด็กๆกิน
ตำส้มตำนั่งกินกันตรงนี้นะ
เนี่ยนั่งกินหน้ากลางแจ้ง
เพราะตอนนี้เริ่มแบบไอ้นี่แล้วไง
เออไม่ค่อยร้อนละ
แล้วก็ เด็กมันก็มาเล่นกัน
อืมตำส้ม
ผัดหมี่สักหน่อยนะยายเนาะ
ตำแม่นตรงนี้เอาปี
เออนั่นแหละเนาะ
อืมถูกหวยปีเอ้ย
ใครจะแบบว่าอะไรนะยาย
ตำกิน อืม
ใครจะกินบ้างมาเร็ว
ใครมาก็เรียก
ส่วนมิวนี่ก็เป็นแบบว่า
ใครมาแล้วก็เรียกกินไง
เออเนาะมิว
ใครมาแล้วก็เรียก
สบายเลยเนาะ
อืม
แล้วก็เห็นไหมหนูเห็นคนนั้นน่ะมันมีเตาใช่ไหมยายแล้วก็มาปิ้งเนาะ
เอาเสื่อมาปู เอาเสื่อมาปูปี อืม
ซื้อปลานิลน่ะยายมานั่งปิ้งให้เด็กกินนะ
เอาเสื่อมาปูตรงนี้
อุ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน
เออ
นี่นะคะตัวนี้ยาวมากเอ้ย สวย
<laughs>